ไม่รู้ว่า จะมาทำประตูเพิ่มหรือเปล่า
ใครนะ
พี่โป๊ป
อ๋อ เพราะว่าการลงเล่นแต่ละปี นักเตะระดับโป๊ปต้องตั้งเป้าหมายที่จะยิงประตูให้ได้อยู่แล้ว
ใช่แล้วนะคะ
ใช่ไหมมีกองเชียร์พี่ป๊อปสู้ๆ
พี่โป๊ปสู้สู้ พี่โป๊ปสู้สู้ อ่ามา
อ้าวสีแดงครับตามหลังสองลูกครับต้องเร่งเครื่องแล้วครับสีแดง ล็อกเปิดเข้าไปลุกมาลุกไปยิงไม่ได้โอ้โห แจ็คนี่วันนี้มีมหาอุดจริงๆเหนียวหนึบมากนะครับ เปิด
เกือบจะได้ประตูจากน้องนัทแล้ว
ครับเปิดไปเข้าไปแต่ยิงติดครับ เวลาชื่อตรงกัน แจ็คแจ็ค
เข้มมาก
มามาน้ำเงิน
มาอีกแล้วนะน้ำเงินบุกมาอีกแล้ว
น้ำเงิน ภูมิภูมิภูมิลุยเข้าไปภูมิลุยเข้าไปไม่ได้
ไม่ได้
เป็นสิงโต วัดครับ ลงมา อยู่ริมเส้นทางฝั่งซ้ายในครึ่งหลังนี้มาทางด้านสีแดงบ้างครับ
น้องจ๊อบนะคะ
จ๊อบทัชพล ไปขึ้นข้างใน อ้าวลุก โอ้โหไม่รู้เลยครับลูกนี้ทีมสีน้ำเงินเสียลูกเตะมุมก็อาจจะเป็นว่าเก่งชัชวาลไม่แน่ใจนะครับก็สกัดทิ้งออกหลังไปก่อนครับนี่ครับพับลงไปแล้วก็มีลุ้นอีกครั้งครับกิกจ่ายได้สวยมากครับ แม่แต่เก่งก็ยังเก๋าเหลือเกินนะครับสกัดได้ทัน นะครับลูกเตะมุมของสีแดง
แล้วนะคะเริ่มเครียดแล้วนะสีแดงตอนนี้
กิกเปิดบอลแฉลบไปมงมา
ปัดโดยคุณบอลนะคะ
กระทิงได้บอลอีกครั้งครับเปิดติดนิดนึงทางด้านน้ำเงินได้ลูกว่ากระทิงมาพยายามไปบังไว้นะครับให้สมิธเล่นได้ถนัดสมิธยังครองบอลอยู่สมิธ หนีไปกระทิงบังไว้ครับ สมิธ เรียกเพื่อนบอกมาประคองหน่อย มาเป็นเป็นการหลอกครับแล้วเปิดเข้ามาตรงกลาง จับจังหวะนี้ ได้ไหมได้ลองยิง ผลัดกันบุกเลยครับ แต่สีแดงนี้ตั้งแต่ครึ่งแรกแล้วนะครับบุกแล้วยิงไม่ได้ นะครับจ๊อบทัชพล ตอนครึ่งแรกบอกว่ามี เฮียเล็กเทียเดชที่ใส่เสื้อขายาวสีดำข้างในคนเดียวนี่ มีจ๊อบทัชพลอีกคนนะครับเอาลุยล้อไปเรื่อยเอาเปิดไป
ส่งต่อนะคะ
โยครับจ่ายกลับมา จ๊อบ จ๊อบไหลเข้ามากิ๊กยิงซ้ายติดอีกบอลไปติดเก่งชัชวาล ยังบุกอยู่ยังบุกอยู่ครับเปิดโอ้โหเรียกกันผมเรียบร้อยจิกโอ้โห ไม่เข้าไป โอ้ เอาจนได้ครับแจ็คเพนเพชรครับแทง สวมเสื้อสวมประสบการณ์ทีมในครึ่งหลังครับลูกซ้อมเก๋าเลยครับแจ็คเพนเพชร โอ้ทำประตูตีไข่แตกให้กับสีแดงนะครับสวมเสื้อหมายเลขแปดเนี่ยผมเชื่อว่าเป็นขวัญใจของเขาในอดีตสตีเฟนเจอราร์ดอดีตกัปตันทีมลิเวอร์พูลแน่นอน นี่ครับบอลมาโอ้โหแจ๊บนี่ครับเท้าซ้ายสมังเดชกับสุดสวยงาม นี่ฮะโอ้โหลูกนี้เหมือนจะเข้าตั้งแต่แรกแล้วนะครับแต่บอลมันไปติดนิดนึงและแจ๊บซัดเข้าไปได้
เปลี่ยนตัวอีกแล้วค่ะพี่พิจ๊ะตอนนี้นะคะสีแดงนะคะขอเปลี่ยนตัวนะคะ
ครับ
ไม่แน่ใจตอนนี้กำลังมองอยู่ว่าใครออกบ้างนะคะแต่ที่แน่ๆค่ะเปลี่ยนตัวนะคะน้องมีนเบอร์แปดนะคะเข้ามานะคะเจมส์จีเบอร์สิบเก้านะคะ
เอาละครับ
คุณแชมป์เบอร์เจ็ดค่ะคุณอูเบอร์สามสิบแปดนะคะพี่อาร์มเบอร์สิบนะคะอเล็กเบอร์ห้าและไมเคิลห้าสิบหกค่ะ
ก็เรียกว่าเปลี่ยนหกคน เปลี่ยนกว่าครึ่งทีมเลยทีเดียวครับสีแดง
ใช่แล้วนะคะ เอาเป็นว่า จะทำได้อีกหนึ่งแต้มเพื่อตีเสมอหรือเปล่า
คือมีกำลังใจขึ้นมาแล้วไงสีแดงเพราะว่า
ใช่แล้ว
เหลือตามหลังแค่ลูกเดียวครับตอนนี้สกอร์อยู่ที่ น้ำเงินนำสองประตูต่อหนึ่ง นี่ครับที่ข้างสนามกองเชียร์ ไม่ว่าจะเชียร์สีแดงสีน้ำเงินก็ต้องลุ้นกันเต็มที่แล้วครับ
กระทิงนะคะ ส่งต่อห้าสิบหกไมเคิลนะคะ
สิน เป่าให้เป็นฟรีคิกของทีมสีแดง ฟรีคิกลูกนี้ครับอัคราวุธจะเป็นคนเตะ
เหลืออีกสิบห้านาทีสุดท้ายนั้นค่ะพี่พิจ๊ะไวมากเลยนะสำหรับเกมนี้
เวลามันผ่านไปรวดเร็วจริงๆ
ใช่แล้วนะคะไม่รู้ว่าจะตีเสมอได้หรือเปล่า
จูเนียร์หมายเลขสิบสองของสีน้ำเงินนะครับจูเนียร์การบัณฑิตครับ ลงมา
เปลี่ยนตัวนะคะ
แทนอ๋องสิทธานะครับอ๋องออกมาครับเป็นจูเนียร์ลงมาแทน
เด่นคุณปีนี้ไม่น่าเชื่ออยู่ถึงครึ่งหลังด้วย อยู่ถึงครึ่งหลังด้วย
เอาครับเกม
เอาแล้วเป็น
เข้มข้นขึ้นมาแล้วครับโป๊บได้บอล
กัปตันโป๊ของเรานะ
โป๊บเข้าไปโป๊บทางเข้าซ้ายไหลมาแล้ว
มาอย่างยาวๆจะทำลูกที่สามได้หรือเปล่า
มีลุ้นเลยครับ
เอาแล้วครับ
ภูมิจ่ายกลับเข้าไปโป๊บเข้าขวายิงลูกนี้
สูงไปนิดหนึ่ง
เราคนภาคเรากดดันโป๊บว่าจะยิงได้ไหม ลูกนี้ก็ถือว่าใกล้เคียงนะครับ แต่นิดเดียวครับลูกยิงของโป๊บ นี่เป็น ดารานักแสดงพระเอกที่เล่นฟุตบอล ยิงได้ทั้งสองเท้านะ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้นักแสดงต้องทำได้หลายอย่างนะคะ
มีอะไรบ้าง อ้าวสีแดงบุกขึ้นมาครับ จ่ายลูกนี้สั้นไปนิดนึง แล้วก็ยังได้ต่อสีแดงมาไหมโอ้โหโป๊บสลับขึ้นมาแก๊สก็เลยคว้าไว้ได้ อืมนี่ครับอเล็กธีรเดช
เพิ่งโชว์เมื่อสักครู่นี้เมื่อกี้โชว์นี่มีสีแดงหมดเลยไม่รู้ว่าสาวๆอยู่สีแดงด้วยหรือเปล่า ที่โชว์เมื่อ half time show
สาวๆก็ไม่แน่ใจนะ ว่าว่าใคร เชียร์สีไหน ลูกนี้ยังไง เปิดขึ้นมาได้ครับโอ้โหแล้วก็ตัดได้ดีครับ
เอนะสมิธของเรา
สมิธสมิธจอมขยันสมิธจอมขยัน เปิด
และยิงโอ้
ลูกนี้เอาไปนิดนึงครับตัวผู้ตัดสินตก
จ่ายเร็วนะคะตอนนี้นะคะพี่เกตครองบอลอยู่นะคะ
นี่ก็เป็นอีกคนนะครับที่ปีไหนยิงไม่ได้นี่นอนไม่หลับนะครับบอลเกิดช่องสามเกรทวรินทร์ปีนี้ยังไม่มีโอกาสอะไรมา เปิดกลับไปที ไม่ได้ ผัดกันบุกยิงครับสมิธให้มาที่โป๊ปโป๊ป โป๊ปลูกตกเกมไม่ทันโป๊ปยังได้โป๊ปแต่ต่อยทีได้ไม่ได้ สีแดงครับตัดบอลมาได้ ได้เกรซ เกรซสั่งการแล้วครับ จบฉีกไปทางขวาแล้วก็ตรงไปทางซ้ายมาลูกนี้สูงไปนิดเดียว
สีน้ำเงินเตรียมเปลี่ยนตัวอีกครั้งนะคะ
สูงไปหน่อยนะครับอเล็กซ์
เอาล่ะสีน้ำเงินเปลี่ยนแบบ ครึ่งทีมเลยก็ว่าได้นะคะ
ได้
เปลี่ยนนะคะมีสามสิบสี่ สิบเก้า แปด เจ็ดและเบอร์สามที่ลงไปนะคะ อุ้ยสาวๆสีแดง สาวๆสีแดง
ก็ ใส่เสื้อก็ชัดเจนนะครับว่าเชียร์สีแดง
เชียร์ใครเป็นพิเศษหรือเปล่าคุณเมื่อสักครู่อันแน่
เมื่อสักครู่มีโบในภาพตอนนี้ก็มีอเล็กซ์ตอนนี้ก็กลับมามีโบ
อ๋อพี่อเล็กค่ะพี่อเล็กเขาพูดอยู่ว่าพี่อเล็กค่ะพี่อเล็ก
อ่า
นี่พี่บูมเห็นปากน้องโบนะคะ
กล้อง ตากล้องเราก็ทันกันแน่ๆอเล็กซ์มีคนเชียร์เป็นพิเศษแล้วก็ยิงให้ได้ด้วยนะสีแดงยังตามหลังอยู่
อันแน่พี่อเล็ก
โป๊บว่าไงครับโป๊บเดินกลับลงไปในสนาม
เหมือนจะเปลี่ยนตัวนะคะสีแดง จ๊อบนะคะออกมาจากสนาม
อ้าวเจมส์จีเจมส์จีกลับออกมาอีกครั้งนะครับ
บอยประกรณ์เข้าไปนะ
บอยปกรณ์ครับอ่าลงสนามวันเอ๊ะปีนี้สวมเสื้อหมายเลขหกนะ
แล้วก็เบอร์แปดตอนนี้นะคะพี่แจ๊บนะคะ นี่
พี่บอยเอาปลอกแขนกัปตันทีมไปให้กับพี่เกรซ แต่ละคนแบบไม่ค่อยกล้าจะแบกรับความกดดัน สวมปลอกแขนกัปตันทีม
เพราะว่าจะถูกขิงกันทั้งปีนะ
เมื่อก่อนก่อนหน้านี้ บอยกับเกรซเขาก็ต้องเป็นกัปตันทีม
ใช่แต่ตอนนี้พี่บอยเป็นสายครับแล้ว
ปีนี้มาอยู่ทีมเดียวกัน
แล้วก็ทิ้ง คุณสมิธนะคะมองหาช่องนะคะส่งต่อ มาตอนนี้น้องก้าว น้องก้าวนพเก้าของเรา
ไม่ได้แล้วมั้งโอ้โห ตัดมาได้ทันก่อนสมิธสมิธได้บอลอยู่
คุณโอนะฮะ พี่แจ๊บ
เจอรุมสองโอ้โหยังกระชากหนีไปได้ครับอ้าวสมิธจะไปไหนได้ไหม โอ้
ต้องติดแหละสามคนนี้รุมดักขนาดนี้
ก็ฉลาดพอที่จะเรียกเอาลูกเตะมุมได้ เอาละครับสมิธจะเตะบอลจะเข้าไปเตะเองหรือจะเข้าไปรอรับบอล
และนี่คือสาวๆสีน้ำเง
นี
ิ
่
น
ไม่ยอมน้อยหน้าเหมือนกันครับ เรียกว่า
เอ๊ะน้องพีพีเขามาเชียร์ใครเป็นพิเศษหรือเปล่านะ
เดี๋ยวกล้องเขาก็จับให้ดู
น้องพีพีเขามาเชียร์ใครเป็นพิเศษหรือเปล่าก็ไม่รู้ อันนี้พี่บูไม่ได้ตั้งใจแซวนะ
อืม อ้าวมาทางทีมสีแดงครับ บอยเปิดของย้อนหลังเกรสไปนิดเดียว
กัปตันของเราเนี่ย
แต่น้ำเงินบุกมาแต่ละครั้งก็ถือว่ามีลุ้นนะครับ
พี่โป๊พี่โป๊
โอ้แล้วตัดมาดีด้วยครับ
น้องก้าวจะ
ลากแล้วไม่ทันแล้วครับ
ให้ลูกฉันยิงหน่อย
ผู้รักษาประตูทีมสีแดง ตอนนี้เป็นรุกนะครับ
แฟรงกี้นะคะ
สีแดงพยายามไล่บีบมาแต่จังหวะนี้ครับฟาวครับ
ลูกกู วัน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 
ตัดมาคุณเก่งนะคะคุณเก่งชัชวาลของเรา ไปกันต่อ
อืม
เตะออกนะคะ
เดี๋ยวลูกทุ่มไปนะครับ
อูคุณอู ลูกทุ่มของสีน้ำเงินนะคะ มีนธีรวิทย์นะคะ
โป๊กยิง เอ็ด บอล น้ำเงินก็ เหลือนำแค่ลูกเดียวนี่ดีใจไม่ได้ครับ
ไม่ได้
โอ้โหสกัดทิ้งเลยครับเก่ง
พี่เกต
ลูกหนูวิ่งกันหัวบินแล้วเร็ว
เก่งบอกตอนนี้ต้องเหนื่อยใจเยอะแล้วครับเก่งชัชวาลเพราะว่า สีแดงตอนนี้มีทั้งเกรซทั้งบอยโอ้โหลงไปบริษัทกับกราฟ
ตอนนี้นะคะ ตอนนี้นะคะมีทดเวลานะอีกสิบนาที
เกรซจะยิงได้ไหมเกรซยิง
เหลือเวลาอีกสิบนาทีเหลือเวลาอีกสิบนาที
ไม่ เหลือสิบนาที ยังอีกเยอะครับอีกสิบนาทีนี่อะไรๆก็เกิดขึ้นได้ เกรซพยายามยิงโอ้โหนี่นี่ถ้าดูจากตัวผู้เล่นนี่ยอดขุนพลเลยนะครับสีแดงตอนนี้ทั้งเกรซทั้งกิกทั้งบอยทั้งอาเล็ก กราฟโอ้โห มา จะตีเสมอได้ไหมเกรซไรเดอร์จะยิงได้ไหมปีนี้ กิกเปิดลึกไปหน่อย สีน้ำเงินพยายามทำกองไกลเลย
ลอยตัว
น้ำเงินบุกยัง โอ๊บเปิด บอลออกกลับไปโป๊บ อ่ะ ถึง เหนียวล็อกเอาไว้ครับสีน้ำเงิน
น้องนิวน้องนิวนะคะ สามสิบสี่มีนธีรวิทย์นะคะยังไงจะไปต่อไหม ส่งกลับมา
มาโดนไล่บี้มาครับต้องจ่ายกลับหลังไปครับนิว
ฮาริสันนะคะ
ตอนนี้ป๊อกโคสวิทนะครับจอมหนึบอีกคนหนึ่งมายืนเป็นผู้รักษาประตูเก่งชัชวาล กลับคืนหลังไปครับให้กับป๊อก น้ำเงินนำอยู่สองประตูต่อหนึ่งนะครับ ตอนนี้ สีน้ำเงินพยายามลำเลียงบอลขึ้นมา
มาที่พี่
โป๊กเปิดแล้วลูกนี้ไม่ล้ำหน้าครับอ้าว
ไม่ล้ำหน้าสมิธจะได้ไหม
สมิธได้บอลข้างหน้ามีรอยสมโอ้โห
บอลกลับมาอยู่ที่สมิธนะ
ยังได้อยู่
ยังได้อยู่เบอร์
บอลเปิดมาลูกนี้มี ดึงติด นิวนิวก็ลุยเข้าไปบอลไปที่ป๊อกยิงด้วยซ้ายข้ามคาน ยก จังหวะก่อนหน้านี้ยิงขวาคราวนี้ยิงซ้าย ยังไม่เข้ากรอบ
แดงนะคะตอนนี้อัปเดตในสนามนะคะมีพี่เกรซนะคะมีน้องตั๊กนะคะมีคุณบอลนะคะ เอาพี่บอยพี่บอย แล้วมีคุณกิตนัยนะคะคุณแจ๊บนะคะอเล็กซ์นะคะ คุณมีนโอ้
เอาครับสีแดงโอ้โหเสียวเชื่อมมือครับ ฉลับอีกแล้วอ้าวได้ลูกเตะมุมทีขึ้นแล้วครับทางฝั่งทีมสีแดงอย่างที่ ภูมิไล่ชื่อไปนะครับสีแดงที่อยู่ในสนามตอนนี้นี่ คือถ้าชุดเนี้ยอ่ะผมบอกครับถ้ายังตีเสมอไม่ได้นี่เสียฟอร์มนะ อ่าเกรซจับจังหวะนี้ไม่ได้ยิงนะครับโดนทางด้านสีน้ำเงินสกัดทิ้งออกไป โอ้โหแล้ว
พี่โป๊ปนะคะมาแบบสวยๆ
คือสีแดงบุกขึ้นเยอะถ้าลงไม่ทันก็อันตรายเหมือนกันนะครับ สมิธ ไป
ค่ะ
เรส
พี่เกจับบอลไว้อยู่นะคะ
อันนี้ต้อง ต้องขึ้นลงตลอดเลยครับ ไปไป กระทิง
ต่อไปนะคะคุณไมเคิลค่ะออกไปเรียบร้อยแล้ว
เปิดย้อนหลังอเล็กซ์ไปหน่อยครับลูกเตะของกระทิง ครับเวลายังเหลือครับ น้ำเงินนำแดง สองหนึ่ง แต่ก็ยังที่ เห็นกันมาทุกปีนะครับไม่ว่ายังไงก็ต้องไปชี้ขาดในการดวลจุดโทษชี้ขาดซึ่งปีนี้อย่างที่บูมบอกไว้แต่ต้นนะครับ จะมีนางเอกสาว ยิงจุดโทษด้วยนะ
อยากบอกจังเลยว่ามีใครบ้าง ว่านักแสดงสาวยิงจุดโทษจะมีใครบ้าง
เก็บไว้ก่อน
อยากบอกเหลือเกิน
อย่า เป็นคนเก็บความลับไม่ได้หรือเปล่าเนี่ย
ใช่แล้วอยากให้โลกรู้
เร็วลูกหนูยกมือ
โอ้โหแจ๊บเป็นเพชรมาเปิดลูกนี้ลึกไปหน่อย
มันยกมือแล้ว
จะเปิดให้เกรซนะครับ ลึกไป ที่ป๊อก นี่ครับแจ๊บเพนเพชรครับคนทำประตูให้ทีมสีแดงตีไข่แตกขึ้นมานะครับมีความหวังที่จะลุ้นตีเสมออยู่
เหลือไม่ถึงสิบนาทีแล้วนะคะ สำหรับการแข่งขันในครึ่งหลังนี้นะคะ จะตีเสมอได้ไหม กับทีมสีแดง
ยังไม่แน่ว่าแดงจะตีเสมอหรือน้ำเงินจะหนีไปลูกนี้ ลึกไปหน่อย รุดเลยมารับได้ก่อน
พี่รุธนะคะ ส่งต่อนะคะ ไปให้คุณอูนะคะ คุณอู จ่ายส่งให้พี่แจ๊บนะคะ มาที่พี่บอยปกรณ์ของเรา ยังไง
อ้าวลุยขึ้นมาลูกนี้
โอ้
ยังเบาไปนิดหนึ่ง
เบา
มงเบาไปหน่อย มัน หนูว่าอีหน้าโกตรงนั้นมันมีอะไรสักอย่าง
ดูยากจริงนะว่า ประตูที่สี่ในเกมจากฝั่งแดง
โอ้โห
สมิธสมิธลุยไปโอ้โห แล้วก็สุดยอดครับสมิธยังจ่ายมา ยังได้ไหมจะหาจังหวะยิง ได้ไหมได้ไหมไม่ได้ครับ
โอ้ โอ้โห เมื่อกี้นำมาแบบเดียวเดียวโด่งๆยาวๆเลย
โอ้ยสมิธหิวน้ำไหม
โอ้โหตะกี้ป๊อปปี้พยายามจะหาจังหวะยิงให้ได้เลยนะครับ มาถ้าได้นี่หนีเป็น สามหนึ่ง นี่แดงลำบากครับแต่ตอนนี้ยัง สองหนึ่ง เพราะฉะนั้นแดงยังมีความหวังครับกิกได้บอลบุกขึ้นมา โอ้โหน้ำเงินก็แพ็คหลังแน่นเอาแล้วกิกเปิดทะลุไปได้สวยมากจับจังหวะยิงยิงได้ไหม ได้ไหม อะไรว่ายังไง ไหลมาจะให้เกรดไม่
ไม่ได้
โอ้สั้นไปนิดเดียวครับ อ้าวน้ำเงินบอก
นิวนาริสันนะคะ
ลากโป๊กสวนปั๊บโป๊กโป๊ก
ส่งมาที่ป๊อป
โอ้โหแล้วน้ำเงินขึ้นมาสี่คน
รออยู่ป๊อปปี้
ป๊อปปี้ไปต่อที
เอา
เอาละครับ
นิว
ได้โอกาส
กลับมา
ว่า
คุณเป้
เรียกว่าแคะออกมาได้แคะออกมาได้อ้าวแดงกลับมาเป็นฝ่ายได้ครองบอล เอาละครับยิงลูกนี้ครับโค้งไม่พอครับ ลูกยิงของกิกดนัยนะครับ หลุด ออกเสาสองไป โอ้โหในแนวรับ
เอาล่ะตอนนี้นะคะ
สีแดงตอนนี้เหนื่อยกันแล้วครับ
ทดเวลานะคะพี่บิ๊กจ๊ะสามนาทีค่ะ
โอ้เวลาสามนาทีนะครับอ้าว สีน้ำเงิน
โอ้ยครับขอลูกนึง
ทีมงานผมบอกเปลี่ยนไม่มีแจ้งเลยนะแอบเปลี่ยนนะ
เขาอยู่สีแดงปะวะ เขาก็เงียบนะสีแดงยิงเข้าอ่ะ
น่าจะเป็นภูมิลงไปแล้วครับหมายเลขเก้า อ้าวสีแดงลุยหน้าแล้วครับเวลาเหลือน้อย กิกจ่ายไปอาเล็กธีรเดชอาเล็กอาเล็กอาเล็ก ได้ไม่ได้โอ้โห
เจอ
สุดท้ายป๊อกบอกไม่ให้ยิงแต่ทิ้งไปแต่ยังได้ลูกแต่มุมครับสีแดง
ป๊อกเตะออกเอง
เขาเลี้ยงบอลไปไหนวะเมื่อกี้ไม่สามารถยิงได้อะ เขาเลี้ยงบอลไปไหน
ดูนะครับโอ้โหอเล็กลุยโซโล่มาคนเดียวเลยครับโอ้โหแหวกเข้าไป สุดท้ายป๊อกเตะทิ้งได้ทันครับสีแดงยังบุกต่อ แต่น้ำเงินเนี่ยรอสวนตลอดเลยครับอ้าวจะพลาดไหมพลาดอ้าวน้ำเงินสวนมาแล้วครับน้ำเงินได้บอลมาแล้วครับ
น้องภูมินะคะตอนนี้
ครับ
บอลอยู่ที่น้องภูมิส่งต่อให้กับสมิธนะคะ
มีเลือกยังไงพี่โป๊กแอบ
โอ้โห
โอ้โห แต่ทิ้ง
ตัดโดนกระทิงไปซะก่อน
แต่ทิ้งได้ทัน
เอาออกไปแล้ว
เหนื่อยครับเพราะว่าตอนนี้สีแดงเนี่ยขึ้นสูงกันเยอะพวกกองหลังเหลือกันไม่กี่คนก็ต้องเหนื่อยหน่อย สีน้ำเงิน สมิธยิง
โอ้ยครับอยากได้รถ
ยังไม่แน่ครับยังไม่แน่เวลาในเกมยังไม่หมดยังไม่แน่ แจ๊บไหลต่อมา กิก กิกเปิดไปเอาแล้วครับอเล็กไม่ได้ต้องได้แล้ว ไม่ได้ได้ยังไง มันต้องได้ โอ้โห ต้องชมว่าเป็นการเปิดของแจ๊บมาให้กิกกิกเนี่ยโยนข้ามกองหลังทั้งหมดให้อเล็กสุดท้ายอเล็กยิงโชว์ หวานใจได้สำเร็จเลยครับ
ไม่อยากจะเชื่อนะคะตอนนี้นะคะ แต้มนะคะกลับมานะคะเสมอนะคะสองประตูต่อสอง
โอ้โหแล้วดู ท่าดีใจท่าดีใจของสามทหารเสืออเล็กเกรซ บอยเมื่อสักครู่ท่าเต้นเหลือเกินครับดูกันอีกครั้งครับลูกนี้จับแล้วยิงเฉียบขาดมาก นี่ครับจากการเปิดของกิจโอ้โหเปิดมาอย่างนี้นี่ใส่พานทองฝังเพชรมาให้เลยป๊อกก็ป๊อกเลยครับเหนียวยังไงก็ เซฟไม่ได้ครับลูกนี้อเล็กซ์ทำได้ครับสีแดงตีเสมอเป็น สองสอง แล้ว โอ้โหอย่างนี้ อย่างนี้ไปดวลจุดโทษสถานการณ์นี้มัน
ใช่แล้วนะคะสองประตูต่อสองประตูนะคะ หมดเวลา
โอ้โหมายิงเอาได้แทบจะเฮือกสุดท้ายเลยครับ
ใช่แล้วนะคะสองประตูนะคะจากทางสีน้ำเงินนะคะทำประตูโดยสมิธนะหมายเลข ยี่สิบสี่ และนิววัชริศหมายเลข เก้าสิบห้า นะคะ และสีแดงนะคะตีเสมอมานะคะด้วยสองลูกประตูนะคะจากพี่แจ็คนะคะเบอร์แปดและอเล็กธีรเดชปิดท้ายในนาทีสุดท้ายค่ะ
ใช่ครับโอ้โห
เอาล่ะนะคะสองประตูต่อสองประตูตอนนี้ส่งต่อนะให้กับสองพิธีกรนะคะ
ให้กับดีเจบุญและแจ็คกี้